เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Trapping Simulator X นะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมแบบวันนี้ผมในวันจันทร์เนาะแล้วคลิปน่าจะได้ลงเลยนะครับผมแต่เห็นว่ามี rebirth อยู่ตอนนี้ก็คือคนไอคนตัดของผมเนี่ยมันกำลังตัดคลิปอยู่อืมก็เลยจะต้องข้ามไปนะฮะ New Winter Event Behind Spawn ก็ก็ผมอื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 มสัตว์เลี้ยงอีเวนต์ใช่ไหมน่าจะนี่ นี่ บังไหมฟรีว้าวอืมอืมโซน Winter Event นะครับผมคิดว่ามีอะไรปะไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีมันก็มีโซนอย่างนี้ด้วยนะ Winter Event เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวก่อนแล้วกันเอ๊ะเราเข้าโซนใหม่อุ้ยอะไรอ่ะใช้การ์ดเกมได้เกมนี่ single balloon ไหนคือ single balloon นี่คืออะไร single balloon อยู่ไหนอ่ะไงอะไรอ่ะ หืม What มันได้เป็นตัวอะไรอ่ะ อืม อ๋อมันเดี๋ยวมันลบมันลบ หึ What ทำไมมันลบอ่ะ มีอยู่ร้อยห้าสิบอืมเปิดได้ไหมเนี่ย ก็แปลกมากเลยอ่ะ อืมมันก็ลบ นา เนี่ย แต่พวกนี้เรามาทำไมกันเนี่ย อืม นี่เหรอ ดูแกง เป็นแกง รับมาขึ้น ใช่ไหมไม่กินอาหาร หิวเหรอ ไม่รู้อะ ว้าว ว้าว แรงเท่าไหร่มันไม่รู้เลย ลองเปิดสักตัวนึง มาดูว่ามันคูณดีเปล่า มันเป็นตัวไหนว่าตัวที่มันเป็นเนี่ย มันโคตรน้อยแล้วก็โดดไปไหนวะเนี่ย มันน้อยเหรอ โอ้ทุกที่มันช้ามากเลยกูคิดกันยังเร็วเลยอ่ะเปิดสักฟองหนึ่ง ว้าว หืม โอ้กอดสามสิบแปด trillion เว้ยอ่ะ คุณสอนจุดนายเสนอ อืม คุณดีเหมือนกันเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันคูณน้อยไง มันคูณน้อยแต่ว่าเหมือนไออีเวนท์ที่ผ่านมาของแต่ละ map นะ แต่นี่เหมือน Pet Simulator เลยก็คือให้เยอะ ว้าว ตัวนี้นี่ผม redeem code ไปนี่สิบ อันนี้นี่โอ้ยสู้ไม่ได้อะโอ้ยกากเลยตัว ออกออกแบบมาเท่ออกกากเลยอ่ะโอ้เออ หึ โอเคเปิดอันนี้ก่อน คุณดีจัดอยากได้ตัวอื่นอ่ะ ได้แต่สกิลบานี่ โอ้ยหายตัวไปอีกละ ไอตัวเชี่ยนี่หายไปไหนบ่อยจังวะตัวไหนเนี่ยที่หายไป เดี๋ยวก่อนรีใหม่ก่อนเด้อ แอะ โอเคนะครับผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง ตัด
ชอบเจ้าแอมบูสนะครับ เพราะว่ามันให้
โอเคตอนนี้ได้มาห้าพันละเมื่อกี้ไปข้างน้ำมา
สองนั่นเองนะครับเพราะร่างนี้จะมาในลักษณะการวิ่งนะครับผมซึ่งโอกาสนะครับ Ultimate ที่จะมาในรูปแบบ
ว้าว
คือมันไม่ได้
ของบูธลัคกี้หมดแล้วใช่ไหม ไม่หมดเอ้ย
วิ่งเข้าใส่ผู้เล่นนั่นเองทำให้เจ้าตัวของปู่ในร่างนี้นะครับไม่พอจะแอมบูสตัวเองได้เพราะเขาเป็นร่างของคนอื่นนะครับ นั่นเองซึ่งในอนาคตนะครับเราอาจจะเจอตัวนี้ซึ่งน่าจะได้นะครับโดยการวิ่งขึ้นไปผู้เล่นนั่นเองก็ถือว่าเป็นความเตรียมตัวที่ดีนะครับที่จากที่ยังไม่ยากนะจะต้องมารองรับแผนของเจ้าตัวของปู่ในการแข่งขันกับการ และ
เดี๋ยวผมจะไปดูที่นู้นก่อนน้ำมือยังจะกระโดดมัน มาไม่น่ารู้ว่ะ
Ultimate เนี่ยยังเป็นหนึ่งในร่างที่เรานั้นน่าจะรับมือได้ยากที่สุดแล้วในเกมดอด้วยนะครับแต่ก็ยังมีอยู่สองร่างนะผมก็คือร่างที่ สี่กับร่างที่ห้าของเอหกศูนย์นะครับที่มีความเป็นเฟรนลี่สูง อย่างร่างที่สี่ของ เอ หกศูนย์เนี่ยนะครับ
สุด ร่างนั่นที่สามเป็นนี่มาแล้วก็ยังไม่มีนะก็สองคน
ว่าร่างนี้
ไม่รู้นะว่าวันนี้จะปลดล็อกได้หรือเปล่าถ้าปลดล็อกได้
ร่างนี้ แล้วก็มาไล่ฆ่าผู้เล่นคนอื่นนะสุดท้ายเขามือแตกแล้วนะครับเขายังไงเขาก็เลย
นี่ยังโหดกว่า
ถามไหน
แอะคูณห้า
อยู่ดี
แอะคูณเจ็ด
นั่นแหละครับไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนแต่แน่นอนก็แพ้ ก็เท่านั้น ส่วนอีกร่างหนึ่งที่มีความเป็น ครับ เราดู
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ <coughs> ทิ้งไปโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดกันเลย ไข่ที่แพงที่สุดในโซนแรก Snow Warrior อาหารโอ้ยคูณเก้าจังเลย
การที่เราก้มอยู่
ว้าวคูณสิบสอง <coughs> หน่อย มันเหลือแค่เนี้ย
เขามีการออกมาไว้ไฟแล้วก็โชว์ผู้เล่นนะครับซึ่งถูกต้องนะครับ ที่โชว์แต่ว่ามันก็มีเปลี่ยนแต่ต้องถูกลบออกไปแล้วจากทางตัวผู้พัฒนานะครับผมเลยเหลือไว้แค่ไฟล์แต่ไม่มีผลกับความเก่งนะครับแต่ถ้าทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม
นี่คือตัวที่โหดที่สุดเท่าที่ผมหาได้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับ
นะครับ มีให้ดูนะครับไป ที่การ์ตูนนะก็เป็นตัวเลือกในสามารถเปลี่ยนได้ซึ่ง เมื่อมีได้ไฟล์มาก่อนนะครับผมก็ใช้ได้แบบนี้แล้วก็สเก็ตไว้แล้วก็ใช้ได้นะฮะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม